การส่งอีเมล์ลูกโซ่ สเปมเมล หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของจดหมายลูกโซ่นั้น คือการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนื้อหาที่จะต้องการให้ผู้รับจดหมายส่งต่อข้อความในจดหมายนั้นไปเรื่อยๆ โดยการกระทำดังกล่าวก่อให้เกิดความรำคาญอย่างมากแก่ผู้รับจดหมายที่ตนไม่ต้องการ การส่งจดหมายลูกโซ่นั้นมีจำนวนมากในอดีตตลอดจนถึงปัจจุบัน โดยผู้ส่งอาจมีจุดประสงค์บางอย่างที่จัดทำขึ้น โดยการกระทำดังกล่าวนั้นผู้คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องผิดแต่อย่างใด เป็นเพียงเรื่องที่ทำขึ้นเพื่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นที่ได้รับจดหมายเสียเวลาเพียงเท่านั้น ข้อความในจดหมายลูกโซ่นั้นจะมีใจความประมาณว่า ถ้าได้รับจดหมายหรือข้อความนี้แล้ว จะต้องส่งต่อไปอีก ยี่สิบ คนภายใน เจ็ด วัน มิฉะนั้นคุณอาจจะเกิดอันตราย หรือถ้ารักพ่อแม่จริงให้ส่งต่ออีก สิบ คน มีคนไม่ส่งต่อมาพ่อแม่เสียชีวิต เป็นต้น การกระทำดังกล่าวตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราที่ สิบเอ็ด บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่น โดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลดังกล่าว อันเป็นกระบวนการใช้คอมพิวเตอร์ของบุคคล โดยปกติสุขต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท การส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แบบลูกโซ่นั้นเป็นการกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบเอ็ด เนื่องจากการส่งข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นกระบวนการใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบคอมพิวเตอร์ ผู้ใดที่จัดทำหรือส่งจดหมายลูกโซ่ทางอินเทอร์เน็ต จำต้องโทษปรับเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอีกด้วย